ขายก๋วยจั๊บ มีก๋วยจั๊บน้ำข้น น้ำใส มีตือฮวน มีข้าวหมูกรอบค่ะ ถ้าเชลชวนชิมได้ตั้งแต่ปี 16 ค่ะแต่ก่อนอยู่ที่โคลิเซียมค่ะรุ่นพ่อแม่อยู่โคลิเซียมค่ะ
อยู่ อ๋อ
ตรงแถวทางจะไปโรงพยาบาลรามา ย้ายออกจากโคลิเซียมแล้วก็ไปขายอยู่ประตูน้ำค่ะ อยู่ประตูน้ำแล้วก็เลิกขายไปตรงเนี้ยมาขายเล่นๆนะคะ ไม่คิดว่าจะต้องอยู่ยาว
ตอนสมัยก่อนเจ๊อยู่โคลิเซียมอ่ะก้อยอ่ะ
ค่ะ
ได้ยินแต่คำว่าโรงหนังโคลิเซียมอ่ะ
ค่ะ
มันเป็นยังไงเหรอคะไอ้โรงหนังโคลิเซียมเนี่ย
มันเป็นโรงหนังที่มีกิจกรรมเยอะมากค่ะ หนังเปิดตัวปุ๊บมีดารามาคนก็ไปดูกันเยอะ
ค่ะ
และข้างๆโรงหนังอะค่ะ เขาจะมีสเก็ต คนก็ไปเที่ยวไปเล่นกัน
ค่ะ
คนเยอะมากเลยนะคะ บริเวณโคลิเซียมก็จะมีร้านอาหารเยอะ แล้วก็ร้านอาหารแต่ละร้านก็จะอร่อยทุกร้าน ก็ใกล้สนามม้าด้วย เวลาเสาร์อาทิตย์น่ะ คนเลิกคนก็แวะเข้ามาทานอาหารในโคลิเซียมกันเยอะ
ค่ะ
กลางคืนคนก็เยอะ ร้านอาหารก็เยอะค่ะ
เดี๋ยวมากินกันเลยอันนี้น้ำใสค่ะ หอมพริกไทยนะคะมีรสชาติของพริกไทยกลมกล่อมกำลังดีมีความเค็มๆอร่อยทีนี้ก็มาดูงานเส้นพี่ก้อยเห็นเขาใส่ถังไม้ด้วยเนาะไม่รู้เป็นเพราะอะไรทำไมต้องใส่ถังไม้ เส้นนุ่มหนึบไม่เละ แล้วก็ไม่แข็งค่ะ หมูหั่นความหนากำลังดีแต่ชิ้นใหญ่ค่ะดูดิ โอ้ยหมูนุ่มเลยอ่ะ คือเราชอบตรงไหนรู้ป่ะ เราชอบตรงที่เขาจะมีความติดมันนิดๆนะคะดูดิ มือสั่นเลยอ่ะอร่อย นุ่มมากเลยอ่ะ มาค่ะมาชิมน้ำซุปของ น้ำข้นดูนะคะดูดิ อุ้ยอร่อยอ่ะ ตอนแรกเห็นสีอ่ะก็ยังมีความรู้สึกว่า น่าจะจืดๆนะไม่ใช่เลยอ่ะ ชิ้นใหญ่เนอะที่นี่เขาหั่นชิ้นใหญ่มากเลยอ่ะ ตับเขาจะมีความนุ่มเนอะแล้วก็จะมีความเนียนละเอียดมีรสชาติของน้ำซุปที่ซึมเข้าไปในเนื้อตับเลยค่ะข้าวหมูกรอบค่ะมาลองกินกันดู นี่เลยหมูกรอบลำดับแรก พิสูจน์ความกรอบสนั่น หมูกรอบดี เอ๊ะแต่กล้องเขาไม่มีน้ำราดหมูกรอบอ่ะ
ไม่มีเขาไม่ได้ขายหมูแดงหมูกรอบแบบนั้นแต่เราว่าที่มันน่ากินเนี่ยตรงกระเทียมเจียว
เฮ้ย ใช่ใช่กระเทียมเจียวไม่ขมเลยแล้วก็กรอบเลยอ่ะดูดิน่ากินมากเลย หมูกรอบมีรสเค็มนิดๆนะ อร่อย ติดใจกระเทียมของที่นี่ค่ะเดี๋ยวลองกินกับเต้าหู้ดูนะชอบมากเลย ใช่เลยอร่อย